นิ้วชิ้นสุดท้ายของสุคุนะอยู่ที่ไหนพลังที่อาจจะเป็นตัวตัดสินผลแพ้ชนะของสุคุนะก็ได้เพราะนี่นะครับคือสิ่งสุดท้ายที่สุคุนะนั้นยังไม่สามารถที่จะครอบครองมันได้สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับมหาเวทผนึกมารทั้งหลายเลยนะครับก็แน่นอนแหละครับว่าในตอนนี้นะครับเรื่องราวของมหาเวทผนึกมารเนี่ยมันก็ดูเดือดเข้มข้นเสียเหลือเกินซึ่งหลักๆ main หลักๆของเรื่องละกันนะครับที่ทุกคนนั้นน่ะพุ่งเป้าไปเลยใครกันแน่นะครับจะเป็นผู้ที่จัดการนะครับราชาคำสาปอย่างสุคุนะได้เพราะขนาดตัวตึงตัวเทพนะครับอย่างโกโจซาโตรุนั้นนะครับก็ยังสู้ไม่ไหวเลยหรือแม้กระทั่งนะครับคาชิโมะฮาจิเมะผู้ที่ใช้คุณไสยที่เก่งที่สุดเมื่อ สี่ร้อย ปีก่อนนะครับยังไม่สามารถจะชนะในตัวของสุคุนะได้เลยและใครกันนะครับที่มันจะเก่งที่มันจะเจ๋งเพียงพอนะครับที่สามารถต่อกรกับสุคุนะได้นะครับแต่ปัญหาหลักๆเลยก็คือในตอนนี้ถึงแม้ว่าสุคุนะของเรานะครับจะทำการเคลมไว้แหละครับว่าเฮียแกนั้นนะครับที่กินนิ้วไปทั้งหมด สิบเก้า นิ้วบวกกับมัมมี่นะครับก็มีพลังเทียบเท่ากับ ยี่สิบ นิ้วแล้วแต่ผมว่านะครับมันเป็นพล็อตเนี่ยที่ดูเหมือนว่าอาจารย์นั้นจะพยายามวางเอาไว้จากจุดเล็กๆนะครับไอ้นิ้วที่เหลือเพียงแค่หนึ่งนิ้วเนี่ยที่ยังไม่สามารถที่จะหาได้หรือว่านิ้วนี้จะเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้ฝั่งของพวกพระเอกนั้นจะเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะนะครับเพราะมันดูเหมือนบังเอิญเกินไปหรือเปล่าที่นิ้วสุดท้ายในตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะหาเจอได้ก็อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนต้นแหละครับว่าปัจจุบันนี้นะครับสุคุนะของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นร่างที่ full option และในการต่อสู้กลับมาคืนร่างปกติร่างดั้งเดิมของตนเองนะครับก็คือเป็นร่างสี่แขนมีสองปากจึงทำให้สุคุนะนั้นก็เพียบพร้อมในการต่อสู้เพราะว่าสองแขนนั้นก็สามารถร่ายอาคมได้แล้วก็ปากตรงท้องนั้นนะครับก็สามารถท่องอาคมได้จึงทำให้นะครับก็ยังเหลือทั้งปากแล้วก็มืออีกสองมือในการใช้นะครับอาวุธในการต่อสู้อีกสุคุนะในตอนนี้นะครับก็คือเพียบพร้อมในการต่อสู้สุดๆเลยยากที่ใครนั้นจะสามารถต่อกรได้แต่นั่นแหละครับถึงจะมี สิบเก้า นิ้วบวกกับมัมมี่นะครับผมพูดตรงๆนะมันก็ยังขาดอีกสิ่งหนึ่งนั่นแหละก็คือนิ้วชิ้นสุดท้ายในท้ายที่สุดนิ้วชิ้นนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวแปรที่สำคัญที่จะสามารถชนะในตัวของสุคุนะได้เพราะในตอนนี้ถ้าพูดตรงๆเลยเนี่ยมันก็คงจะไม่มีพลังไหนนะครับในมหาเวทผนึกมารนะครับที่จะสามารถทัดเทียมหรือต่อกรในตัวของสุคุนะได้แล้วนะครับด้วยพลังความสามารถของสุคุนะที่มีอยู่ในตอนนี้ผมว่าไอ้นี่แหละมันเหมือนเป็นจุดอ่อนเล็กๆละกันที่สุคุนะนั้นเนี่ยก็ถือว่าพลาดเลยนะไม่สามารถหานิ้วชิ้นสุดท้ายได้ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังไม่รู้นะอยู่ที่ไหนขนาดคนที่เก่งนะครับอย่างอุราอุเมะนั้นนะครับที่เป็นทาสรับใช้สุคุนะอุตสาห์นะครับไปหาสิ่งนู้นหาอาวุธมาได้แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะหานิ้วชิ้นสุดท้ายนะครับของสุคุนะได้นะครับซึ่งโอเคแหละหนึ่งนิ้วมันจะไปสู้อะไรกับสิบเก้านิ้วแต่เราก็ต้องอย่าลืมแล้วกันว่าพระเอกของเรื่องอย่างอิตาโดริยูจินั้นเขาคือคันคำสาปคือสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับในตัวของสุคุนะและจริงๆแล้วต้นกำเนิดนะครับของยูจิเนี่ยถามว่ามัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยหรือเปล่านะครับว่าเออจะมีต้นกำเนิดนะครับตามที่บอกมาในเรื่องโอเคมันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรขนาดนั้นมันก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ถูกปิดบังเอาไว้นะครับและด้วยความพิเศษของร่างกายของยูจิผมว่าอันนี้แหละน่าจะเป็นจุดหนึ่งที่สำคัญเพราะในท้ายที่สุดแล้วผมเนี่ยก็ไม่เคยเชื่อใจนะว่าไอ้เจ้าเคนจาคุนั้นนะครับมันจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อสุคุนะขนาดนี้คือให้สุคุนะกลับมานะครับได้ยิ่งใหญ่ไข่ทองคำขนาดนี้นะครับมันต้องมีบางสิ่งบางอย่างแหละและยูจินั้นอาจจะเป็นตัวแปรที่สำคัญมากกว่านะครับไม่งั้นจะถูกสร้างขึ้นมาในการรองรับในตัวของสุคุนะได้ยังไงเผลอๆนะครับในตอนนี้เนี่ยยูจินะครับถูกสร้างขึ้นมาเป็นตัวเชื่อมโยงกับสุคุนะหรือเปล่า หากยูจิเป็นอะไรสุคุนะอาจจะเป็นอะไรก็ได้หรือนะครับถ้ายูจินั้นได้กินนิ้วชิ้นสุดท้ายไปแล้วแล้วก็นะครับบางทีแล้วอาจจะเกิดปฏิกิริยาบางสิ่งบางอย่างนะครับทำให้ยูจินั้นอาจจะเป็นของแสลงของสุคุนะก็ได้นะครับไม่อย่างนั้นมันคงไม่ปูมาขนาดนี้หรอกเกี่ยวกับนิ้วชิ้นสุดท้ายของสุคุนะนะครับที่ยังหาไม่เจอในตอนนี้อีกทั้งนะครับทางด้านของยูจิเนี่ยจะมีความพิเศษและการกว่าปกติเนาะอ่ะอย่างเราเทียบกันเลยเมงุมินั้นถูกสุคุนะสิงร่างนะครับเมงุมินั้นเนี่ยแทบจะต่อต้านสุคุนะไม่ได้เลยด้วยซ้ำแตกต่างจากยูจิยูจินั้นยังสามารถต่อต้านในตัวของสุคุนะได้นะครับมันจะมีแค่บางช็อตและการอ่ะอย่างเช่นช็อตที่ถูกไอ้เจ้าพวกโจโกเนี่ยก็คือทำการยัดนิ้วให้กินใช่ไหมยัดไปนะครับสิบกว่านิ้วซึ่งแน่นอนเนี่ยในเรื่องมันก็บอกอยู่แล้วล่ะครับว่าถ้ายัดไปขนาดนั้นนะครับมันทำให้เกิดปฏิกิริยานะครับทำให้ร่างมนุษย์เนี่ยไม่สามารถจะรับสิ่งสิ่งนั้นได้นะครับเลยทำให้เจ้าสาคูสุคุนะนั้นก็เลยออกมาแตะแต่ได้ในภาคของชิบูย่านะครับโดยสุคุนะนั้นก็เลยใช้เหลี่ยมของตนเองและกันในการสร้างพันธสัญญากับยูจิเพื่อสามารถสลับร่างได้และท้ายที่สุดก็เกิดเป็นความบรรลัยอย่างที่ทุกคนได้เห็นนั่นแหละก็คือทางด้านของสุคุนะนั้นไปอยู่ในร่างนะครับของเมงูมิเราเห็นว่าเมงูมินั้นไม่สามารถต้านทานต่อต้านนะครับในตัวของสุคุนะได้เลยนะครับจุดนี้แหละเป็นจุดที่น่าสนใจว่าบางทีแล้วทางด้านร่างกายนะครับของยูจิเนี่ยที่มันโหดนะครับกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเนี่ยมันน่าจะมีอะไรที่มันมากกว่านี้หรือเปล่านะครับถึงสามารถ control นะครับในตัวของราชาคำสาปอย่างสุคุนะได้จุดนี้จุดน่าสนใจเลยและเผลอๆนะครับไอ้นิ้วชิ้นสุดท้ายนั้นนะอาจจะอยู่ที่เจ้าเคนจาคุก็ได้อาจจะเป็นไพ่ไม้ตายลับนะครับของเคนจาคุที่เอาไว้ใช้จัดการนะครับในตัวของสุคุนะเพราะผมเนี่ยเป็นผมนะอ่ะผมเป็นเคนจาคุปลุกสุคุนะมาในเมื่อสุคุนะในตอนนี้เก่งกว่าเขาอีกนะครับเป็นผมผมก็ต้องระแวงป้ามันกลับมามันจะฆ่ากูหรือเปล่าวะมันจะทำอะไรหรือเปล่าวะนะครับมันเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ทุกคนนั้นต้องระแวงอยู่แล้วเคนจาคุนั้นน่าจะมีไม้ตายลับตรงนี้แหละที่เก็บเอาไว้นิ้วชิ้นสุดท้ายนะครับที่อุราอุเมะนั้นไม่สามารถที่จะรวบรวมมาได้หรือถ้ามองในมุมกลับกันนะครับอีกมุมนึงแล้วกันเนาะถ้าหากนิ้วชิ้นสุดท้ายนั้นนะครับทางด้านของสุคุนะได้ไปผมว่ามันจะเป็นอะไรที่มันโหดไปมากกว่านี้แน่นอนถึงแม้จะมีการเคลมไว้แหละครับว่าสุคุนะนะครับสิบเก้านิ้วบวกกับหัวมัมมี่นั้นก็เทียบเท่ากับยี่สิบนิ้วแล้วแต่นะครับมันจะไปเทียบได้ยังไงนะครับไอ้นั่นมันยี่สิบนิ้วนี่มันต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้สุคุนะนั้นนะครับใช้ประสิทธิภาพของตนเองได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เทียบเท่านะครับกับยุคสมัยเมื่อพันปีก่อนนะครับและถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆคงเกิดความบรรลัยไปมากกว่าเดิมนะครับและตอนนั้นเนี่ยก็ไม่รู้เลยนะว่าจะสู้สุคุนะได้ยังไงเลยทำให้ผมว่าไอ้ตัวนิ้วชิ้นสุดท้ายนี่แหละมันจะเป็นตัวแปรสำคัญแน่นอนไม่ว่าจะเป็นฝั่งของสุคุนะกินไปหรือฝั่งของยูจิกินไปนะครับอยู่ที่ว่านะครับผลลัพธ์นั้นจะเป็นยังไงมากกว่านะครับเพราะจริงๆเนี่ยถ้าเอาแบบนักต่อสู้ที่เหลืออยู่ในตอนนี้คือเราตัดฮาจิเมะไปได้แล้วเพราะฮาจิเมะนั้นก็ตุยไปแล้วใช่ไหมผมก็ยังไม่เห็นเลยนะว่าต่อให้ยูตาจะเก่งจะเทพแค่ไหนนะครับหรือมากิหรือใครก็แล้วแต่จะสามารถต่อกรกับสุคุนะได้ตอนเนี้ยมันก็คงต้องเหลือนะครับสิ่งที่สุคุนะนั้นแพ้ทางนะครับและมันยังไม่ได้เปิดเผยนะว่าแพ้หรือไม่แพ้แต่มันก็มีโอกาสสูงนะครับที่ยูจินั้นอาจจะเป็นคนนะครับที่สุคุนะนั้นแพ้ทางก็ได้เป็นสิ่งที่สุคุนะนั้นอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเออยูจิเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นการต่อต้านในตัวของเขาอย่างสุคุนะนะครับเพราะเอาจริงๆนะถ้าหากยูจิสู้กับสุคุนะนะครับผมให้ไม่เกินสองวิเลยด้วยซ้ำนะครับถ้าสุคุนะมันเอาจริงนะมันใช้ท่าเฉือนนะครับไม่ต้องตะข่ายหรอกเอาแค่แบบท่าเฉือนปกติเนี่ยเผลอๆยูจินั้นนะครับก็ไม่สามารถจะต่อต้านในตัวของสุคุนะได้แล้วนะครับกับความเทพเวอร์วังอลังการของทางด้านสุคุนะ ซึ่งแน่นอนนะครับต่อให้ยูจิหลบได้ก็ถูกไอ้ท่าตาข่ายสุคุนะในการโจมตีอีกยูจิก็ตุยอยู่ดีนะครับมันไม่มีหนทางไหนแล้วนะครับที่ยูจินั้นจะสามารถชนะได้ต่อให้อัพพลังมามันจะอัพพลังยังไงนะครับมันก็ไม่ได้มีลู่ทงลู่ทางอะไรที่มันเยอะขนาดนั้นนะครับจึงทำให้นิ้วเป็นส่วนที่สำคัญแน่ๆอาจจะกินมาอาจจะไม่ได้ทำให้นะครับในตัวของสุคุนะแพ้ทางแต่อาจจะทำให้ทางด้านของยูจินั้นมีพลังนะครับที่เหนือขึ้นไปนะครับแบบทวีคูณก็ได้เป็นเพราะว่านะครับยูจิมันเป็นมนุษย์ไงมนุษย์เนี่ยถ้ากินเข้าไปแล้วเนี่ยถ้าปกติสุคุนะมันจะต้องเข้ามาใช่ไหมแต่นี่พอสุคุนะไม่เข้ามาแล้วอาจจะเป็นพลังที่ได้รับมาที่เวอร์วังอลังการนะครับเกินกว่าที่มนุษย์คนหนึ่งนั้นนะครับจะคาดถึงซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะมันก็เป็นอีกเวนึงละกันนะครับที่ยูจินั้นจะสามารถต่อกรกับสุคุนะได้และทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้างครับคิดว่านิ้วชิ้นสุดท้ายนั้นอยู่ที่ใครใครเอาไปนะครับและนิ้วชิ้นนี้นั้นจะเป็นตัวแปรที่สำคัญของเนื้อเรื่องหรือเปล่าจะเป็นสิ่งที่สุคุนะเสียใจหรือไม่นะครับที่เขานั้นไม่สามารถครอบครองนิ้วชิ้นสุดท้ายของตนเองได้นะครับก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กดติดตามช่องทางไหนของผมก็แล้วแต่พิมพ์ว่า overreview นะครับก็หลักๆนะครับก็แอปสีแดงแอปสีฟ้านะครับหรือนะครับในแอปตุ๊กติ๊กก็ได้พูดตรงๆไม่ได้นะครับเดี๋ยวนี้เขาแบนนะครับแอปไหนก็กดติดตามซะสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ